ของศาลรัฐธรรมนูญดูเจตนาแล้วเพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างเรื่องเจตนาอีกนะ นี่คือเรื่องแรกที่เราจะคุยกันในวันนี้ นะฮะเรื่องที่สอง เรื่องที่สอง พูดกันมาเยอะเวทีที่นี่ก็เป็นเวทีหนึ่งนะฮะที่พยายามจะ พูดเรื่องพลังงาน นะฮะ แต่พลังงานถ้าเกิดพูดถึงรายละเอียด นะมีผู้พูดหลายท่านซึ่งข้อมูลของพี่น้องได้รับไปไม่น้อยแล้วแต่วันนี้ผมจะพูดภาพใหญ่นิดหนึ่งนะฮะพูดในเชิงหลักการหน่อย ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องพลังงาน ก็มักจะพูดถึงเรื่องของน้ำมันกับ แก๊สสองอย่าง นะครับ การพูดถึงน้ำมันและแก๊สที่ผ่านมานะเป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับระบบการจัดสรรทรัพยากรซึ่งไม่เป็นธรรม เมื่อไม่เป็นธรรมปั๊บราคาเป็นยังไงครับพี่น้องวันนี้ เป็นธรรมไหมครับ และผลแห่งราคาที่แพงมากไม่เป็นธรรม มันก็ต่อเนื่องถึงข้าวของอื่นๆต้องแพงทุกอย่าง กลายเป็นแพงทั้งแผ่นดินแล้ววันนี้ แต่เรื่องการจัดสรรทรัพยากร เกี่ยวกับน้ำมันและก๊าซ เป็นส่วนหนึ่ง ทรัพยากรในประเทศไทยมีเยอะมาก แร่ต่างๆที่เขาไม่ยอมเปิดเผยให้กับพี่น้องประชาชนทราบ ยังมีอีกเยอะทุกวันนี้ แอบทำเหมืองทองกันโดยไม่ได้รับประทานบัตรก็มีพี่น้อง
พี่ที่อยากอยู่แนวปะทะก็มาเอาเสื้อไปได้เลยนะครับ เสื้อความปลอดภัยพี่น้องมารับไปได้เลย ด้านหน้านะครับ